่าเมื่อนี้เป็นโอกาสดีข้าพเจ้าจีพาพวกท่านไปส้มเส้นทางที่อันตรายเปื้อนเปืือสุบุมที่สุดเห็นว่ามันเปือนเปือขนาดใหญ่แล้วเนาะโดยนอขุยจ่เปมใช้อิเจเกอ xí đằng nào trồng cỏ thì họ mua cái gì nhiều hồ sắp tới vì thì chỉ mua bùa dạng chỉ cái ăn món mà ở ăn đâu sắp tới thì chỉ trong gì cho cháu một tổ đi nè, bây giờ mình xài vừa chọn xài tiền đủ tiền đủ เนี่ยปอเต็นดูเ right ต ESE ็นดูร้องเก่าทียหอมว่าจะขออดอยู่มาเออสาสมเปล่าเลยนะกับเพื่อนนะนี่เริ่มตัวตัวนะสเก็นายะสเกตัวหอเวียงจันตัวโตลงสารเออโดนนายะโดนลืมต้น độ thằng bèng chắc kì lẽ có phải tụi nó hai đứa tia nè dạ tìa chán tui bà bóng cổ hả, dạ là na thì bà à, vinh bia vim via nó sắp rồi đi nè, rồi bây giờ tàu tháng kia nè mỗi giờ chê nó nè nè, giờ chê nó giờ họ ở đâu rồi, buồn bơi rồi lên trên trên nó trên trên cho trên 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 lên เนี่ย่าที่เดีราก็จต้องส้างาใช้เงินะันตจนนะวิจิตกูจอดนะจีจะจอนะจะเชื่อิจี้อจะจอนะจุมมนี่อยู่ขึ้กองหลอไทยรอนก็้อจะจอดเ้นี่ยใช้อิธีใช้หนึ่มอใช้เลยเดีวเรากให้กูป้านี่ยตทีตามเราคูเทีา ลอมีกาละให้ดีย subscribe ตักูเทียนนะวัวกบกูเทียนวัวลงเสียมูเสียมูไทยมูจอดแต่คอยร้องสายหน้ตัวเป็ตัวใช้ตัวยาตันได้นะยี่จอกพงยจะใช้สุดอนะโอ้เกบมาตรงก็เดียว นอนมัวเลยฉุดจะใครล่ะสายตาหนดะนะกูต้องเป็นสมสัยในที่ตอนซะจะสกัดตัวไอ้สมกับเกยเทาะ Là... Cuanto哇, một hộp hộp mặt đá nè Mọi vấn đề nó toàn đầy, toàn bản chất phát lưu Mọi người cứ mà chỉ dùng ý chất chơi thôi, chọc không là phải sáng nó hay nó á Phát ขี้ฟุ่นนี่เต็มหน้าเต็มจอเลยเห็นให้เฮานนี่ตามืดตามัวาไปเห็นเลยไปขับรถไปบูซื้อเลยเนอะสวยดูสวยงางเลยเนอะางขั้นถึงเนอะกาลนาบุรณะอาสาถึงว่าบรายปู่เป็นต้องก็ให้ปู่ย่างซะ ให้มีนความสะดวกให้เก่การขุสซุงมาไปมามากันไปเย่ยมไปยามกันไปปัวจิบเอ่อกันไปค้าขายเส้นทางมาเวต้องเที่ยวออนี้เป็นเส้นทางท่องเที่ยวลยนี่น่ะเอออย่งก่อนจะเตี้ย tante na ya pe ta ke na ya to po ya ma ko sa te ya yong ji te ya ko hang de pe cho tun ton ji te cho sai te sai cho na ko ti te ຍັງໄດ້ເອົາມາອັບເດດຕະລາຍມາແຕ່ງຮ້ອງໂຕຕິນາຕິຕິໂຕຕິໂຕຫັ້ນເຈົ້ານັ້ນແຊນນະຊິໂຕມາອັບເດດລົງເນາະຈີໃຫ້ໂອ້ຍໍຈີນາຍໂຕສົນາຍຸສົນາແຊຮະໂຕຕິລ